วางจะได้โดดน้ำปลาวะ
เป็นอะไรปะนี่
พี่โก้
วางจะได้โดดน้ำปลาวะ
อีพออีเม
ดู มาพี่น้องผมพาไปลักป่า
อืม
มาเร็วเร็วผมจะพาไปลักป่าคุณ
ปลาผู้ใดอี
ป่าที่เด็ด
โอ้โห
เร็ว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 
พอ
ใส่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 มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
เดี๋ยวดังเดี๋ยวดัง
ปา
ดังเดี๋ยวดัง
ลักตะป่าไปมาสูเนาะ
มึงเนี่ยมือโตมึงไงนึงโอ้ครับคุณน่ะ
ทำมือเลย
โอ้เบิ่งหุ่น
ปลาเข็งตัวไง
ทีนึงทีนึง
ไปเร็วเดี๋ยวจะ
ไปไปไป เลนทางนั้นเลนทางนั้น
อ่างอีกวะ
ปาด
ปาดปลาเก่งไง
ตัวใหญ่อีหลี
ตัวไง
อ้วนเนาะท้องมันคือตุ๋ยแท้
จะปากจะปาก
ของมันอยู่ไหน
เก็บไว้เก็บไว้
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาไปแต่ถามผู้ใดบุ
อุ้ย เอาอีกดิ
เอาอีกเอาอีก
ไม่ป่าป่าบนน้องห่วงในหมาเนี่ยเด้
มันท่องคอยมาลุง
ลุงเจอทอง
เจอทอง
ไม่เห็นอยู่ในรถอ่ะ
โอ้โอ้ทองวิวเอง
เสียงบักใหญ่
โอ้แมน
ท้องเอียงไว้วันนี้วะ
เฮ้ยอันนี้ต้องเป็น เครื่องดักฟัง
นึกว่าแต่เจอทอง
เฮ้ยนี่ของจริงนะเนี่ย
ของจริง
นี่ของจริงบอก
ของจริงนะ
ของจริงของจริง
ให้ผมจริงเหรอเนี่ย
โอ้
ลุงให้ทอง
ยลุงให้
โอ้
งานนี้
พี่น้องงานนี้
ทองแล้วเออมัด
โอ้มัดเออ
ได้ฮอตทองลักฮอตป่า
ลากฮอตปลา
ของจริงนะเนี่ย
เออ
ของจริงนะเนี่ย
อืม
อ่ะเขามั่นตัวเองไว้ก่อนแล้วกัน
โอ้โหยอุ้ยอุ้ย
มีการมั่นแล้ว
เออนี่ใจนี่ครึ่งหนึ่งพอดีจิโก
โอ้โห
เอาไปคืนไป ให้คืน
เออ
ให้ทองจิโกคืนแล้วเออไป
ได้ทองคืนแล้ว
เออได้ทองคืนแล้วไป ของจริงเลย เออเนี่ยของจริง
เออจริง
เออ
ลองกัดดูสิ
จริง
กัดมันก็ขาดเหมือนกันแหละ
เอาอะไร
สแตนเลสของจริง
เขาเหรียญให้ดีด้วย
ไอ้มืด
อย่างนั้นว่ามันเหรียญ
เหรียญ
คือไม่เห็นหน้าจอ
ลูมิเนียมบ่หรือเหรียญ
สาวดีใจ
เหรียญบ่
โอ้ธรรมดาเลยนะ
เขาจะไปตีเหรียญบ่
ทองชุบ
มันทองชุบมันชุบนะ
อืม
โมลาตามตลาดนี่นะ
อืม
ไปใช้อีกบ่ดิ
ไปซื้อของที่หาไม่ได้เมื่อกี้ไง
มาต่อครับมาต่อผมเป็นผมรักคนเดียวเด้อเบิ่งผมเด้อครับ โมเมนต์แต่ผมเด้อนี่เด้อ มึงนี่เด้อนี่เด้อนี่ เป็นไหน เดี๋ยว รับเขา
โกอีกผู้นึงเหรอ
รับเขาอีกคนนึงเขาแกล้งเขาไหม นี่รับเขาอีกคนนึงเขาแกล้งเขา
เขาแกล้งน้ำกูบ่
ผมบ่ได้รักผมให้อาหารปลา
ตัวสิเขาแกล้งน้ำพวกไอ้บ่
ให้อาหารปลา
อาจารย์ในแจ้งตำรวจจับ ถ้าเขาแกล้งน้ำเข้าก็แสดงว่าสมรู้ร่วมคิด
บ่ให้เล่นน้ำไหนบ่เขาแกล้งน้ำ
บ่เรียนน้ำเด้
ให้คอยเขาแกล้งนั่นแน่สักหน่อย
เออสี่คนแล้วสี่คนแล้วสี่คนแล้ว
สี่แล้ว
โอ้
หัวหน้าใหญ่
นี่นี่นี่
คุณบ่
มาเบิ้งมาเบิ้งแกล้งมาเบิ้งแกล้ง
แดงๆเท่าไหร่
เออหัวหน้าใหญ่อันนี้ครับไอ้เป็นอันนั้นซีโออันนั้นซีโอ
เจ้าผู้จัดการ
เขาเป็นแค่หัวหน้า
โอ้หัวหน้าหัวหน้า
เออตรงนี้ก็เป็นลูกกระจอกตรงนี้
ลูกกระจอกว่าเจ้า
งานว่า เห็นเงาอยู่
มาเด้อมาเด้อ
เสียงไผวะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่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 
นี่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 เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยพวกเจ้าทำอะไรกันอ่ะ
โอ้นิสัยเอาตัวรอดนิสัยเนาะ โอ้ ยางมาทำกันอยู่แท้ๆนะ
พวกเจ้าทำอะไรกัน
นี่ยังวะนี่ปะ เฮ้ยกบ ข้างต้นกล้วยนี่ ลอยกันมาเมื่อกี้นี่
อ๋อกบ
โอ้ยหอนเหรอวะ
หอมมันก็ตัด หอมสุดก็ตัดปุ๊บเนี่ย มันออกแล้วบ้ามันจะออกเกลือเลยตัวนี้สูง กล้วย
ฟ้าหอนเถอะเนาะ
ขึ้นแม่เมื่อ เดี๋ยวมันส่งให้ดอก
มาแล้วแผ่นแรกไปแล้วนะทุกคน ขึ้นแล้ว
เมื่อวานนี้ก็ผ่านนะลุงหว่างเนาะยังไม่ถึงวันของเราเนาะ
รีบไปเอาตังค์ วันตั้งแต่วันนั้น
ไม่เมื่อวานนี้รหัสผ่านใช่ไหม ยังไม่ถึงวันของเรา
ขึ้นแล้วนะคะทุกคน
ทำไมถึงลืมได้แม่ไปเอาตังค์โอ้ยลุงหว่าง
ตั้งคุณเอาลงนั่งมืดอ่ะ
มืดเอาลง เออ เพราะว่ามันบาดนะ FC SM ไม่กล้ายกนะคะ
ลุงหว่างคือมิเซอร์ถุงมือลุงหว่าง
เดี๋ยววางลงวางลงวางลงก่อนแป๊บนึง
ลุงกับมิเซอร์พี่โกก็ไม่ใส่
ให้ผู้ชายเขา หยิบนะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาแล้ว ต้องมีใส่ถุงมือด้วยนะคะ เอ้ยใส่ถุงมือแล้วลุงว่าง ไปแล้วนะคะตอนนี้แผ่นแรกขึ้นไปแล้ว
แรกขึ้นไปแล้วลุงว่างเอายี่บถุงมือเราเฮ้อะ
นะ
เอาถุงมือให้ลุงวางก่อน
โอ้ FC พริบตาเดียวนะน่าจะเสร็จไวแน่นอนเพราะว่าทั้งหมดมีด้วยกัน7แผ่นนะคะนี่ตอนนี้แผ่นหนึ่งขึ้นไปแล้วนะแผ่นแรกนะคะต่อไปก็จะเป็นแผ่นที่2นะคะตามด้วยที่3ที่4ที่5ที่6นะคะ นะ แล้วก็ที่7นะคะทั้งหมดด้วยกัน7แผ่นนะคะทุกคน
สายไฟเด้อ
ก็จะเป็นแผ่นซิงที่มีขนาดยาวนะคะ
ถอดเลยได้ไหมลุงถอดได้ไหม
มันร้อน
ขอฝากผลิตภัณฑ์ทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ทีพีสกินด้วยนะคะเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำ
ไอ้มือบ่ขึ้นบ่เดี๋ยวผมส่งให้
ซีบัคทอนพาเบต้ากูแทนะก็ฝากสั่งซื้อในนามช่อง
ไม่ร้อนใช่ไหม พึ่งนะ
แอนแฟมิลี่นะคะขอบคุณ FC ชมคลิปนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และทีมยูทูบทุกท่านเลยนะคะผลิตภัณฑ์นะคะทุกๆช่องด้วยนะคะ
ใจให้ทุกช่องด้วยนะคะ
จ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะเย้ๆขึ้นแล้วแผ่นแรกนะคะสวัสดีค่ะ
ยกแล้วแผ่นแรก
ข้างหลังเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวเลี้ยงให้ครับ
ไปนายชิดไปดู
โอ้มาถึงแล้วออกมาอีก
ตัวไหน
ออกมาอีก เอาอีกแล้วมาถึง โอเคโอเค ดึงเขามาทางลูกเนี่ยเขาถึงมัน
วาง
พี่เอาไว้ห่างๆ เอาไว้ห่างๆก็เด้อพี่
นี่แฮงไปแล้วตำในก่อนนี่
พี่เอามาทางซ้ายพี่ เอาขึ้นทางซ้าย
ไปแล้วนะคะแผ่นที่สองตามมาติดติด เราเหมือนโกงอะไรนะ
จับเด้อลุงวาง
ลุงเข้าไป เอานี้ได้ลุง ข้างหลังเลยได้เหรอเด้อ
งัดเลย
โอ้ขนาดมันออกไปเลย
ไปเริ่มเลย มีหัก
แผ่นที่สอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็
มา
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะฝากด้วยนะคะสินค้าของที่ทีมนะคะ
ไปขึ้นไปน้ำเล่าบ่
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ FC ทุกท่านด้วยนะคะสั่งเข้ามาเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ
ไปขึ้นทางหลังครับมาสั้นน่ะ จะเอาบันไดนี้ไปให้ ขึ้นทางหลัง ไปไหนวะ ขึ้นนี่ก็ได้
เราไปใช้อินเทอร์เน็ตกันเถอะ
หัวออกอีกได้ปะ
ฮะ
เอาหัวมันออกไปทางลุงพันธุ์นะ
ได้
จะไปขอบ
เราก็ใช้ไม้
นี่โกเหยียบอยู่บ่
ยาวๆดันเข้าไปนะคะ
ออกแม่
วางนะคะ